อัปเดต ห้า อันดับดาวซัลโวบุนเดสลีกาเยอรมนีฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า หลังจากผ่านไป ยี่สิบหก สัปดาห์ในฤดูกาลนี้ การแข่งขันในบุนเดสลีกายังคงเข้มข้น นี่คือ ห้า อันดับดาวซัลโวที่ทำประตูได้มากที่สุด ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า อันดับ หนึ่ง แฮร์รี่ เคน กองหน้าจอมถล่มประตูชาวอังกฤษวัย สามสิบ ปี จากสโมสรบาเยิร์น มิวนิก ลงสนามไป ยี่สิบสี่ นัดยิงเข้ากรอบ สี่สิบสอง ครั้ง และทำได้ ยี่สิบเอ็ด ประตู อันดับ สอง พาทริก ชิก ดาวยิงคนสำคัญชาวเช็กวัย ยี่สิบเก้า ปี จากสโมสรไบเออร์ เลเวอร์คูเซน ลงสนามไป ยี่สิบสาม นัดยิงเข้ากรอบ ยี่สิบเก้า ครั้ง และทำได้ สิบเจ็ด ประตู อันดับ สาม โจนาธาน เบอร์คาร์ด กองหน้าตัวเก่งชาวเยอรมนีวัย ยี่สิบสี่ ปี จากสโมสรไมศูนย์ห้า ลงสนามไป ยี่สิบสอง นัด ยิงเข้ากรอบ ยี่สิบเก้า ครั้ง และทำได้ สิบห้า ประตู อันดับ สี่ ทิมไคลเดียนส์ กองหน้าเดอะแบกชาวเยอรมนีวัย ยี่สิบเก้า ปี จากสโมสรบอรุสเซียมึนเช่นกลัดบัก ลงสนามไป ยี่สิบห้า นัด ยิงเข้ากรอบ สามสิบหก ครั้ง และทำได้ สิบห้า ประตู อันดับ ห้า แซอูกิรัสซี ดาวยิงตัวเก่งชาวกิอาน่าวัย ยี่สิบเก้า ปี จากสโมสรบอรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ ลงสนามไป ยี่สิบสาม นัด ยิงเข้ากรอบ ยี่สิบหก ครั้ง และทำได้ สิบสี่ ประตู หากชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ